สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rich Mind Podcast ที่จะพาคุณไปถอดรหัสความคิด และเคล็ดลับทางการเงิน จากผู้คนที่ประสบความสำเร็จ ผมชื่อพิธีกร และวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากสำหรับเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง นั่นก็คือ 7 จิตวิทยาการเงินที่คนรวยใช้ครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนมีพรสวรรค์ในการหาเงิน และรักษาเงินไว้กับตัวได้ดีเหลือเกิน ไม่ใช่แค่เรื่องของโอกาสหรือโชคช่วยเสมอไปครับ แต่บ่อยครั้งมันคือเรื่องของ mindset หรือวิธีคิดนี่แหละ ที่เป็นตัวกำหนดพฤติกรรมการเงินของเรา และแน่นอนว่ามันส่งผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง วันนี้ผมจะพาคุณเจาะลึก 7 หลักการสำคัญ ที่คนรวยหลายคนนำไปใช้ ไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม และมันก็เป็นเหมือนพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จทางการเงิน ที่ใครๆ ก็เรียนรู้และนำไปปรับใช้ได้ครับ 1. ตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน แผนที่นำทางสู่ความมั่งคั่ง เริ่มต้นกันที่หลักแรกครับ การตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน คุณลองหลับตาและจินตนาการดูสิครับ ถ้าคุณจะออกเดินทางไกล แต่ไม่มีจุดหมายปลายทาง ไม่รู้จะไปที่ไหน คุณจะเดินทางไปได้อย่างไร การเงินก็เช่นกันครับ คนส่วนใหญ่ที่ไม่มีเป้าหมาย มักจะใช้จ่ายเงินไปวันๆ ไร้ทิศทาง พอสิ้นเดือนก็พบว่าเงินหมดไปแล้ว โดยไม่รู้ว่าหมดไปกับอะไรบ้าง แต่กับคนรวย พวกเขามีแผนที่ครับ แผนที่นั้นคือเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น ฉันต้องการเกษียณตอนอายุ 55 ปี ด้วยเงิน 30 ล้านบาท หรือฉันต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เพื่อสร้างกระแสเงินสดเดือนละ 100,000 บาทในอีก 5 ปีข้างหน้า การมีเป้าหมายที่ชัดเจนนี่เองที่จะช่วยให้คุณ เห็นภาพชัดเจน คุณจะรู้ว่าคุณต้องเก็บเงินเท่าไหร่ ต้องลงทุนแบบไหน สร้างแรงจูงใจ มันเป็นเหมือนเข็มทิศที่จะคอยเตือนให้คุณมุ่งมั่น เมื่อเจอกับสิ่งยั่วยุในการใช้จ่าย ตัดสินใจง่ายขึ้น เวลาที่คุณต้องเลือกระหว่างการซื้อของฟุ่มเฟือย กับการเก็บเงินเพื่อเป้าหมาย คุณจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นมาก ดังนั้นลองกลับไปทบทวนตัวเองดูนะครับว่า เป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนของคุณคืออะไร และเขียนมันออกมาให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนที่สุดครับ 2. จ่ายให้ตัวเองก่อน ความลับของการสร้างทรัพย์สิน มาถึงหลักที่ 2 ครับ และนี่คือหลักการที่ทรงพลังมาก จ่ายให้ตัวเองก่อน หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับการจ่ายบิลต่างๆก่อน พอเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ หรือบางทีก็ไม่เหลือเลยถูกไหมครับ นั่นแหละครับ คือกับดักที่ทำให้เราไม่เคยมีเงินออมเสียที แต่คนรวยเขาคิดตรงกันข้ามครับ ทันทีที่เงินเดือนเข้า หรือทันทีที่มีรายได้ พวกเขาจะจัดสรรเงินส่วนหนึ่ง ไม่ว่าจะ 10% 20%หรือมากกว่านั้น โอนเข้าบัญชีเงินออม หรือบัญชีลงทุนทันที ก่อนที่จะนำไปใช้จ่ายค่าอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าบ้าน ค่ารถ ค่าอาหาร หรือค่าบันเทิง หลักการนี้สะท้อนความคิดที่ว่า คุณค่าของตัวคุณเองสำคัญที่สุด คุณกำลังลงทุนในอนาคตของตัวเอง การจ่ายให้ตัวเองก่อน เป็นการสร้างวินัย และทำให้เงินออมของคุณเติบโตอย่างสม่ำเสมอ โดยที่คุณไม่รู้สึกว่าต้องรอให้เหลือแล้วค่อยเก็บ ซึ่งมักจะไม่เคยเหลือเลย ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ ตั้งค่าการโอนเงินอัตโนมัติ จากบัญชีเงินเดือนไปบัญชีออมทรัพย์หรือลงทุน ทันทีที่เงินเข้า ผมรับรองว่าคุณจะประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่ได้ครับ 3. ความฉลาดทางการเงินและความรับผิดชอบ กุญแจสู่การเติบโต หลักที่ 3 คือ ความฉลาดทางการเงินและความรับผิดชอบ คุณผู้ฟังครับ ความรู้คือพลัง ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้วิชาการนะครับ แต่รวมถึงความรู้ทางการเงินด้วย คนรวยไม่หยุดที่จะเรียนรู้เรื่องเงินเงินทองทองครับ พวกเขาอ่านหนังสือ อ่านบทความ ฟังพอดแคสต์ เหมือนที่คุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ เข้าสัมมนาเกี่ยวกับ การลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ การวางแผนภาษี การจัดการหนี้สินที่ดี การบริหารความเสี่ยง พวกเขาเข้าใจว่าโลกการเงินเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และความรู้ที่อัปเดตคือเครื่องมือสำคัญในการตัดสินใจที่ดี นอกจากนี้ยังรวมถึงความรับผิดชอบครับ เมื่อเกิดปัญหาทางการเงิน คนรวยจะไม่โทษปัจจัยภายนอก เช่น เศรษฐกิจไม่ดี รัฐบาลไม่ดี หรือโชคร้าย แต่พวกเขาจะกลับมาทบทวนตัวเองว่า ฉันสามารถทำอะไรให้ดีขึ้นได้บ้าง ฉันเรียนรู้อะไรจากสถานการณ์นี้ การเป็นเจ้าของปัญหาและรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเองนี่แหละครับ ที่ทำให้พวกเขาสามารถเติบโตและก้าวข้ามอุปสรรคไปได้เสมอ 4. หลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น อิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง มาถึงหลักที่ 4 ครับ หลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น ในสังคมปัจจุบันหนี้สินเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยาก บางครั้งก็จำเป็น เช่นหนี้ซื้อบ้านหนี้เพื่อการศึกษา หรือหนี้เพื่อลงทุนในธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนได้ เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าหนี้ดีครับ แต่สิ่งที่เราต้องระวังคือหนี้เสียหรือหนี้ที่ไม่จำเป็น เช่นหนี้บัตรเครดิตจากการซื้อของฟุ่มเฟือย ของที่อยากได้แต่ไม่จำเป็นหนี้ที่เกิดจากความต้องการแสดงฐานะ หรือการใช้จ่ายเกินตัว คนรวยเข้าใจดีว่าหนี้เสียเปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่พันธนาการอิสรภาพทางการเงินของพวกเขาทำให้เงินที่ควรจะนำไปออมไปลงทุน ต้องถูกนำไปจ่ายดอกเบี้ยที่แพงลิบลิ่ว พวกเขาจะคิดอย่างรอบคอบก่อนที่จะก่อหนี้ และจะใช้เงินสดหรือเก็บเงินซื้อสิ่งที่ต้องการ แทนที่จะรูดบัตรเครดิตทันที เพื่อให้แน่ใจว่าเงินของพวกเขาจะถูกใช้ไปในสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่ไปเสียให้กับดอกเบี้ยที่ไม่จำเป็น 5. การควบคุมอารมณ์ในการจัดการเงิน ตัดสินใจด้วยเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ หลักที่ 5 เป็นเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆเลยครับ การควบคุมอารมณ์ในการจัดการเงิน คุณผู้ฟังครับ ตลาดการเงินไม่ว่าจะเป็นหุ้น คริปโต หรืออะไรก็ตาม มันเต็มไปด้วยความผันผวน และอารมณ์ที่คอยเล่นงานนักลงทุนบ่อยที่สุด ก็คือ ความกลัวและความโลภ ความโลภเมื่อเห็นตลาดขาขึ้น ใครๆก็รวย ก็อยากจะกระโดดเข้าไปลงทุนตาม โดยไม่ศึกษาข้อมูลให้ดีทำให้ติดดอยหรือขาดทุนหนัก ความกลัวเมื่อตลาดขาลง ตกใจ แพนิค ขายทิ้งทุกอย่าง ทั้งที่อาจจะยังไม่ถึงเวลาขาย หรือเป็นโอกาสในการเก็บของดีราคาถูก คนรวยไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกกลัวหรือไม่โลภนะครับ แต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะเข้าใจอารมณ์เหล่านี้และควบคุมมันได้ พวกเขาจะไม่ตัดสินใจทางการเงินตามอารมณ์ชั่ววูบ แต่จะใช้ข้อมูล เหตุผล และหลักการที่วางแผนไว้แล้วในการตัดสินใจลงทุน พวกเขาจะยึดมั่นในแผนการลงทุนระยะยาว ไม่หวั่นไหวกับข่าวร้ายชั่วคราว และไม่ตื่นเต้นจนเกินไปกับข่าวดี สิ่งนี้เองที่ทำให้พวกเขาสามารถลงทุนได้อย่างมั่นคง และเก็บเกี่ยวผลตอบแทนได้ในระยะยาว 6. พลังของการทบต้น ให้เงินทำงานให้คุณ หลักที่ 6 ครับ เป็นหลักการที่นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ยังบอกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก นั่นก็คือพลังของการทบต้นหรือ compound interest การทบต้นคือการที่เงินต้นสร้างผลตอบแทน และผลตอบแทนนั้นก็ไปสร้างผลตอบแทนต่ออีกที เปรียบเสมือนการที่คุณมีลูกบอลหิมะเล็กๆ ก้อนหนึ่ง แล้วคุณกลิ้งมันลงมาบนเนินเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ ลูกบอลนั้นก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น และใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อย่างทวีคูณ คนรวยเข้าใจหลักการนี้เป็นอย่างดีครับ พวกเขาจึงเริ่มต้นลงทุนแต่เนิ่นๆ และสม่ำเสมอ ถึงแม้จะเป็นจำนวนเงินไม่มากในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี พลังของการทบต้นจะทำให้เงินนั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดด ลองคำนวณดูสิครับว่า ถ้าคุณออมเงินเดือนละ 1,000 บาท ด้วยผลตอบแทนเฉลี่ย 7%ต่อปี เป็นเวลา 30 ปี คุณจะมีเงินเท่าไหร่ ตัวเลขจะน่าทึ่งมากครับ และนั่นคือสิ่งที่คนรวยนำมาใช้สร้างความมั่งคั่งครับ ให้เงินทำงานหนักแทนตัวพวกเขาเอง 7. ความพอเพียงและอยู่ต่ำกว่าฐานะ อิสรภาพที่แท้จริง และมาถึงหลักสุดท้ายครับ หลักที่ 7 ความพอเพียงและอยู่ต่ำกว่าฐานะ หลักการนี้อาจจะฟังดูขัดกับภาพลักษณ์ของคนรวยในจินตนาการของเรา ที่มักจะขับรถหรูอยู่บ้านหลังใหญ่ แต่ความจริงแล้วคนรวยจำนวนมาก โดยเฉพาะคนที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเอง มักจะใช้ชีวิตแบบ simple living หรือใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย และอยู่ต่ำกว่าฐานะของตัวเอง พวกเขาไม่ได้ซื้อของฟุ่มเฟือยเพื่อแสดงฐานะหรือเพื่อแข่งกับใคร แต่จะใช้เงินอย่างมีเหตุผล เลือกซื้อของที่มีคุณภาพใช้ได้นาน และให้คุณค่ากับประสบการณ์มากกว่าสิ่งของ การใช้ชีวิตแบบพอเพียงนี้เองที่ทำให้พวกเขามีเงินเหลือไปลงทุนมากขึ้น มีเงินสำรองฉุกเฉิน และที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขามีอิสรภาพทางการเงินครับ พวกเขาไม่ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูไลฟ์สไตล์ที่แพงหูฉี่ แต่สามารถเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการได้ เพราะพวกเขามีความมั่งคั่งทางการเงิน ครับคุณผู้ฟัง นั่นคือ 7 หลักจิตวิทยาการเงินที่คนรวยใช้ ซึ่งผมเชื่อว่าไม่ว่าใครก็สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของเรา สรุปอีกครั้งนะครับ ตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน จ่ายให้ตัวเองก่อน มีความฉลาดทางการเงินและความรับผิดชอบ หลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น ควบคุมอารมณ์ในการจัดการเงิน เข้าใจพลังของการทบต้น ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและอยู่ต่ำกว่าฐานะ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเงินอาจไม่ใช่เรื่องง่ายในตอนแรกครับ แต่การเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ และทำอย่างสม่ำเสมอ จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว หวังว่าวันนี้คุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจจาก Rich Mind Podcast นะครับ อย่าลืมนะครับว่าความมั่งคั่งไม่ได้เริ่มจากจำนวนเงินที่คุณมี แต่เริ่มจากวิธีคิดของคุณ และการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดนี่แหละครับ ที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตทางการเงินที่คุณใฝ่ฝัน วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน Rich Mind Podcast ตอนหน้า สวัสดีครับ